นี่เหรอ
เชอร์คิว
อ๋อ
เมื่อวานเราไปบ้านน้องสาวมาแล้วน้องสาวก็โละไม้ที่ร้านในตลาดนะทุกคน ไม้อย่างดีเลย เราก็ เลยจะเอามาไว้ที่ทุ่งนาให้ปู่ทำโต๊ะนะ วันนี้เรามาทุ่งนาเราจะมาเก็บมะม่วงไปฝากเพื่อนนะทุกคน แล้วก็จะมาถ่ายรูปปู ปูเป็นเกษตรกรเนาะเราต้องยืนยันตัวตนประมาณว่า ส่งเกษตรหรืออะไรประมาณนี้แหละส่งเกษตร เกษตรอำเภอประมาณนี้ค่ะ เราต้องมายืนถ่ายรูป ถ่ายรูปชี้นี่คือวัวของเราของปู่อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยทุกคน ลูกวัวน้อยโตแล้วนะ ปู่เป็นเจ้าของวัวปู่ก็ต้องชี้ นี่คือวัวของฉัน เออ ไม่ชี้ด้วยเหรอ ชี้นี่คือวัวของฉันไง <laughs> นี่คือวัวของฉัน <laughs> วัวน้อย นี่ทุกคนมะม่วง มะม่วง แก้วขมิ้นนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากเพื่อนเอาพวงนี้เลย น่าจะแก่แล้วมดเต็ม อ้ายมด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 ทุกคนโอ้น่าจะเหลืองแล้วแหละ แมงวันทองก็เจาะแล้วเนี่ยเนี่ยตัวอะไร เฮ้ย วางก่อนนะทุกคนมันคือ มันคือแมงมุม อืม ทุกคนต้นเล็กๆนะแต่ว่าลูกเยอะนะแต่ว่าเราจะทานทัน เอ่อ ทัน อะไรอ่ะ ทัน จะทานทันแมลงแมลงวันทองไหมนะ เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บไปฝากคนเยอะๆนะคะ จะได้หมดไวๆนะ วันนี้เราเก็บไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปไปไป ไปผ่าดูก่อนนะว่ามัน มันอร่อยหรือยังนะ อันนี้กระท้อนของเราติดดอกเยอะมารอลุ้นกันนะว่าจะติดลูกเยอะไหม อากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนเนาะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ปีที่แล้วแม่ปูห่ออร่อยมากเลยต้นนี้ เดี๋ยวเราจะพยายามห่อให้ได้เยอะๆนะ ปีนี้จะได้แบบ ได้ลูกที่อร่อยเนาะ แล้วก็แมลงก็จะได้ไม่เจาะด้วย อันนี้เป็นเพชรบ้านนาทรงแท่งนะคะทุกคน วิธีดูว่าเพชรบ้านนาแท้เป็นยังไงนะ เพชรบ้านนาเขาก็จะมีเกสรแลบ เห็นไหมคะ ไม่เห็น ทำไม นี่ค่ะทุกคน มันไม่ชัด เอาใหม่นะ ทุกคนเห็นไหม เกสรเขาจะแลบออก อืม ไม่ชัด นี่ค่ะทุกคน เกสรจะแลบออกจาก ออก ออกจากดอกตูมนะคะ นี่คือเพชรบ้านนาแท้เนาะ นี่ทุกคนดกมาก น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ดกๆจ้า อู้ อู้ ทุกคนนี่ เราไม่ได้ห่อเนาะ ถ้าห่อก็จะได้ แบบไม่มีแมลงวันทองมาตอม แต่ว่า ก็พอทานได้เนาะ ไม่ถึงกับว่า ทานไม่ได้เลย จบท้ายคลิปด้วยดอกแคสวยๆเต็มต้นเลยจ้า เดี๋ยวแม่ปูจะเก็บดอกแคไปไว้จิ้มน้ำพริกนะคะ ดอกแค สีชมพูสีม่วง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีม่วงหรือสีชมพู <laughs> สีม่วง รสชาติเขาหวานมากเลยนะทุกคน นะ เดี๋ยวแม่ปูไปต้มจิ้มน้ำพริกเนาะ เดี๋ยวเราเก็บด้วยกันเลย คน เราตัดให้มัน อู้ พวงใหญ่มาก อู้ ทุกคน นี่ วันนี้เรามานาแต่เช้า เพราะว่าเรามาถ่ายรูปให้ปู่เนาะ ก็ ก็เลยได้บรรยากาศเช้าๆ อากาศตอนเช้าดีมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราได้สร้างกระท่อมอยู่ทุ่งนา คือกระท่อมสร้างแล้ว แต่ว่าก็อยู่ยังไม่ได้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีไฟเข้า ถ้าเราได้อยู่ทุ่งนาเราก็ทำ นู่นนี่นั่นเกษตรได้แต่เช้า ทุกคนมันไม่ได้สูงมากเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปูจะเก็บแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ ว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ทุกคน ถ้าไม่เก็บเขาก็จะ ร่วงไป เอาเก็บเตี้ยๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะ นี่สองรอบเอง ดอกตูมก็จะเก็บไปเลย รอบก่อนแม่ปูไม่อยู่นะ แม่ปูไปทำงานที่โคราช พอนะเขา นึ่งใส่ปลานิลเนาะ เก็บไปรอบเดียวนึ่งแบบเต็มเลยอ่ะ อืม อันนี้เขาสูงชะลูดแต่เราตัดกิ่งเขาออกแบบ ประมาณว่าเอื้อมถึงเนาะ ก็ดูทุกคน นี่ เยอะเต็มครุเลยทุกคนกินยังไงจะหมด มาด้วยจ้ะใครอยากได้ เยอะแยะมากมาย สีสวยมากเลยเพื่อนๆเนาะ สวยงาม โอ้โหเสร็จแล้วค่ะ กล้วยกำลังสวย อันนี้กล้วยอยู่ใกล้โอ่งน้ำก็เลยสวยมากเลยนะทุกคน เพราะเขาได้น้ำตลอดเนาะ ส่วนมุมอื่นที่ไกลหน่อยรดเรื่อยๆ แต่ก็ แห้งเหี่ยวนะทุกคน โอ้ย ฝั่งนู้น <coughs> ยิ่งแต่ขี้เหร่เลย เนี่ยค่ะทุกคน พอเรามาเทนะ ดอกแคเยอะแยะเลย กินยังไงจะหมด อันนี้เหลืองขมิ้น อันนี้มีน้ำดอกไม้กับเขียวเสวยนะจ๊ะ อันนี้เราคั่ว คั่วข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะทุกคนให้ ให้เขาแบบ พอเหลืองๆเนาะพอสลบสลบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตำนะคะ นี่นะทุกคน แม่ปุ๊ตำแค่พอแหลกนิ่มๆนะคะ เราจะคั่วปลาดุก ที่สับแล้วนะคะทุกคน ใครจะใส่น้ำมันไปด้วยก็ได้นะ ระหว่างคั่วมีเอ่อก้างก็หยิบออกนะคะ เวลาเราคั่วอีกครั้งหนึ่งเนาะมันก็จะมีกลิ่นหอมของปลาดุกแบบปลาดุกย่างแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นข่าตะไคร้ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะมีใบมะกรูดด้วย ที่บ้านเราชอบแบบทานิ่มๆนะคะทุกคนฟูๆนะแม่ปุ๊กก็เลยใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะคะ เนื้อปลาดุกจะได้ออกฟูๆนะ ใครจะชอบแบบลาบแห้งๆก็ได้แต่ว่าที่บ้านชอบลาบแบบ แฉะๆเนาะ แม่ปูจะใส่น้ำปลาตอนร้อนๆนะทุกคน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวนะจ๊ะแต่นัวแม่ปูใส่ไม่เยอะนะ น้ำมะนาว
อ่านี่ก็มีตรงนี้หาไม่
ฮะ
มะนาวตรงนี้ก็มี
ก็มะนาวตรงนี้แหละ คุณคิดว่าดิฉันเอามะนาวที่ไหน คะ ตามด้วยพริกผงนะคะ ข้าวคั่วจ้า คลุกแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะทุกคน ใช้ ใช้เขาเรียกอะไรอะ ตะหลิวเหรอ คนเอาแบบนี้ เละหมด <laughs> ชิมค่ะ โอเคทุกคน ด้วยเครื่องนี้นะ ค่ำแล้วนะทุกคน ใส่เลย หมด ตะล่อมนะคะทุกคน ตะล่อมแบบ บู๊พริก ใครเจอพริกคนนั้นโชคดี เครื่องเครื่องเทศเยอะมากค่ะทุกคน นัว อืม ชิม อืม แซ่บค่ะ วันนี้เราใส่พริกจีแดง แต่พริกช่วงนี้ไม่เผ็ดอะทุกคน เมื่อวานแม่ปูทำพริกน้ำปลาจานเบ้อเริ่มเลย ไม่เผ็ดเลย ลาบปลาดุก ทุกคน ลาบปลาดุกแม่ปูจ้า นี่คือผักที่เราจะทานกับลาบนะทุกคน